พระเจ้าบ้าไปแล้วมีบางช่องต่างๆนานาเขาประกาศรับซื้อธนบัตรแบบ12ชนิดราคา20บาทด้านหลังจะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช ใบละเขาซื้อ 160,000 บาทถึง 80,000 บาทบ้างแหละ 200,000 บ้างแหละ 300,000 บ้างแหละจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงไปหารายละเอียดกันเลยนะครับผมทุกคนไปกันเลยครับไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับผมทุกๆคนเลยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ ผมขอออกตัวไว้ก่อนครับสำหรับคอมเมนต์ที่แบบไม่พอใจหรือไม่ถูกใจผมนะฮะ คือช่องผมเป็นช่องรีวิวเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่านะฮะแล้วเหรียญที่ทำคลิปออกไปแบงก์ที่ทำคลิปออกไปนะฮะ ถ้าใครสนใจซื้อผมต้องการขายนะครับไม่ใช่ว่าทำคลิปบางคนถามว่าทำคลิปเพื่ออะไร ทำคลิปเพื่อผมจะรีวิวหาความจริงแล้วก็ผมขายนะฮะไม่ใช่ว่าทำคลิปแบบเล่นๆนะครับผม คือผมคงไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะฮะ โอเคไหมครับก็ประมาณนี้นะครับผมหรือใครที่ไม่ชอบหรือไม่สะดวกก็ไม่ว่ากันนะครับผมเลื่อนผ่านไปก็ได้นะฮะไปดูช่องอื่นนะครับผมก็ช่องผมก็ตรงๆอยู่แล้วนะฮะ ผมถามหน่อยถ้าผมไม่ซื้อมาแล้วผมจะทำคลิปได้ยังไงนะฮะคลิปผมเป็นพันๆคลิปนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป พระเจ้าไม่น่าเชื่อนะครับผมมีบางช่องประกาศไม่ใช่บางช่องนะครับผมมีหลายช่องมากนะฮะ รับซื้อธนบัตรแบบ12นะครับผมชนิดราคา20บาท รัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2524นะฮะหรือบางคนก็แล้วแต่ภาษา แบงค์ภาษา นักสะสมเขาเรียกกันนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับผมธนบัตรแบบ12ก็ได้นะฮะหรือแบงค์20บาทแบบ12ก็ได้นะฮะหรือพระทรงม้าด้านหลังจะเป็นพระทรงม้าก็ได้นะครับผม แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะอันไหนก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ก็ แบงค์20บาทแบบ12ใบนี้นะฮะมีบางช่องประกาศรับซื้อนะครับผมให้ราคา 86,000 บาทบ้าง 80,600 บาทบ้าง 600,000 บาทบ้างจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะครับก็เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้ว คือไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นครับไม่ต้องอิจฉานะครับไม่ต้องคอมเมนต์ถามผมว่าคือผมว่างงานเหรอไม่มีงานทำเหรอ คือนึกออกไหมครับ ผมมีงานทำนะครับไม่ใช่ไม่มีงานทำนะฮะ ที่ผมทำคลิปเนี่ยความชอบส่วนตัวนะครับถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องดูนะฮะช่องผมบางคนก็ถามว่าเอาไม่รับซื้อแล้วทำคลิปทำไมความชอบส่วนตัวนะครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมช่องผมรีวิวเหรียญแล้วก็อันไหนที่ผมทำคลิปออกไปผมขายผมก็พูดขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ ซื้อนะครับผมซื้อราคาหลักความเป็นจริงนะฮะไม่ใช่ซื้อมั่วซั่วเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นผมไม่ซื้อนะครับผมซื้อแค่หลักสิบหลักร้อยนะฮะ โอเคนะครับผมก็ เข้าเรื่องกันเลยนะครับธนบัตรใบนี้นะครับผมมีบางช่องเขาประกาศรับซื้อใบละ 86,000 บาทถึง 600,000 บาทจริงไหมนะฮะไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ผมพูดมากไปหน่อยนะฮะเพราะว่าผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะ ผมไปขายของอยู่นะครับผมก็ 2-3 เดือนแล้วผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับส่วนคอมเมนต์ที่ว่าผมไม่ได้ตอบบางคนนะฮะที่เข้ามาถามว่า ทำคลิปเฉยๆหรือว่าทำคลิปเล่นๆทำคลิปเพื่ออะไร คือผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่ปรมาจารย์ผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่เหมือนกันนะฮะ คือทำช่อง YouTube นี่ก็คือว่าความชอบส่วนตัวนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเหรียญที่ผมสะสมไว้พระที่ผมสะสมไว้ บางอย่างผมก็ซื้อมาเก็บไว้นะฮะแล้วก็เอามาทำคลิปแล้วก็เอามารีวิวแล้วก็เอามาขายแค่นั้นเองครับจุดประสงค์ไม่ได้มีอะไรนะฮะ คือหลักความเป็นจริงก็คือว่าหาความจริงนึกออกไหมฮะ ข้อมูลก็อาจจะไม่เต็มร้อยนะฮะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าคือไม่อยากให้คนดูนะครับบางคนนะคนที่ไม่ทราบเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่านะฮะราคา นึกออกไหมฮะจะได้รู้ ราคาความเป็นจริงนะฮะโอเคครับ ก็ผมจะรีวิวแล้วนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับผม FC นะครับก็จะเป็นธนบัตรแบบ12นะฮะ โอเคนะครับผมก็จะเป็นธนบัตรแบบ12นะครับชนิดราคา20บาทนะฮะรัชกาลที่9นะครับผม ก็เริ่มออกใช้นะครับผมวันที่18นะฮะธันวาคมปีพ.ศ. 2524นะฮะ สำหรับขนาดธนบัตรนะฮะความกว้างของมันนะครับอยู่ที่ 7.2 เซนนะครับและความยาวของมันนะฮะอยู่ที่ 13.8 เซนนะฮะ ก็ราคานะฮะอยู่แค่หลักสิบแล้วแต่นะหลักสิบหลักร้อย หรือ บางคนก็บอกว่ามีหลักพันหลักหมื่นอันนั้นเขาซื้อขายเป็นแหนบนะฮะ นึกออกไหมฮะ ไม่ใช่แค่ซื้อแค่ใบสองใบนะฮะอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะฮะ คือผมอาจจะข้อมูลไม่แน่นนะครับผมแต่ว่าเรื่องราคาเรื่องความจริงผมมีแน่นอนนะครับอย่างอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เก่งนะฮะ ก็เอาเป็นว่ามันมีหลายช่องมากนะครับบางช่องก็ประกาศรับซื้อใบละ 86,000 บาทไม่จริงนะฮะและบางช่องก็ใบละ 10,000 บ้าง 600,000 บ้างไม่จริงนะครับผมโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรแบบ12กันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดกันนะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะฮะก็จะเป็นธนบัตรแบบ12นะฮะชนิดราคา20บาทรัชกาลที่9นะฮะเริ่มประกาศออกใช้วันที่18นะฮะธันวาคมปีพ.ศ. 2524นะฮะขนาดธนบัตรกว้าง 7.2 เซนยาว 13.8 เซนนะฮะ เป็นในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะฮะก็จะเป็นแบงค์เขียวๆแบงค์ขาวๆนะฮะ ส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็นแล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็เรียกพระทรงม้านะฮะ ก็จะเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมก็จะเป็นด้านหลังก็จะมีปีพศนะฮะ ปีพศ2277ถึง2325นะฮะ ส่วนราคานะครับตามที่ผมบอกนะครับผมจะไม่การันตีนะครับแล้วแต่คนซื้อคนขายนะครับแต่เอาเป็นว่าอย่าไปหลงเชื่อนะราคา อย่าว่าหลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักพันยังไม่ถึงนะฮะโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าแค่นี้นะฮะ โอเคนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นี้นะแค่นี้เองนะฮะผมไม่ได้กวนตีนนะครับผมชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้านะฮะผมจะมารีวิวนะครับผมก็จะเป็นธนบัตรแบบ12นะฮะชนิดราคา100บาทนะครับ รัชกาลที่9นะครับผมก็เริ่มออกใช้วันที่6เมษายน2521นะฮะ สำหรับขนาดของมันก็อยู่ขนาดความกว้างของมันก็อยู่ที่ 8.0 เซนนะครับยาว 15.4 เซนฮะ หรือแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมแบงค์100บาท หรือแบงค์100บาทแบบช้างแดงหรือว่าแบงค์ร้อยช้างแดงแล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ ราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนจริงไหมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป